กลับมาอยู่ด้วยกันนะครับในช่วงสุดท้ายของการสนทนากันในรายการนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมานะครับวันนี้เรากำลังสนทนากันอยู่ในเรื่องของมะเร็งในเด็กนะครับกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรเดชหงอิงนะครับซึ่ง เราได้ทำความเข้าใจวิธีการรับมือกับมะเร็งในเด็กความก้าวหน้าในการรักษาและความหวังของผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วนะครับมาดูอีกบทบาทหนึ่งของคุณหมอด้วยซึ่งท่านเป็นหัวหน้าโครงการมะเร็งในเด็กคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีและเป็นเลขาธิการกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศด้วยนะครับ โครงการเด็กที่ว่านี้โครงการมะเร็งในเด็กที่ว่านี้กับทางด้านของกองทุนโรคมะเร็งเนี่ย มีที่มาที่ไปยังไงครับคุณหมอ
ครับโครงการมะเร็งในเด็กเนี่ยก็คือการศึกษาและวิจัยของมะเร็งในเด็กในที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็ได้ทำการวิจัยหลายๆเรื่องด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราก็ได้ มีกลุ่มของพยาบาลเนี่ยที่พยายามคอยดูแลเด็กทั้งในโรงพยาบาลและการส่งต่อนะครับตอนนี้เราก็มีโครงการเรื่องว่าเวลาเด็กเนี่ยออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ยนะครับไปอยู่ที่บ้านเนี่ยใครจะดูแลเราก็จะมีกลุ่มของพยาบาลเนี่ยซึ่งคอยดูแลเพราะฉะนั้น
อือฮึ ครับ อืม อืม ช่วยเสริมในส่วนของการติดตามรักษาใช่ไหมครับผมอืม
จะมีการมันจะมีการ ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าไม่มาเนี่ยพยาบาลเหล่านี้ก็จะตามมานะแล้วก็จะมีค่าเดินทางค่าอะไรแล้วก็จะออกให้คนไข้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนไข้ที่มารักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ย
อืม อืม
ความต่อเนื่องเนี่ยมากกว่า90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ทำให้อัตราการรักษาถึงหายขาด
อืม อืม
จริงๆรักษาที่ไหนก็หายอ่ะ
อืมอืมอืม
ไม่ว่าจะไปอยู่ที่อุบลหรืออะไรเนี่ยแต่ปัญหาคือว่าการติดตามต่อเนื่องเนี่ยมันไม่มี
การติดตาม อืม
เพราะแต่ที่เราเนี่ยเนื่องจากเรามีกลุ่มพยาบาลเราสร้างทีมงาน
อืม
นะครับซึ่งผมไม่ได้ทำคนเดียวตรงนี้ต้องให้เครดิตทั้งหมด นะเป็นพวกแพทย์ด้วยกัน
ไปทั่วประเทศปะฮะหรือไปได้แค่ในกรุงเทพ
บางทีเราใช้โทรศัพท์ และบางทีเนี่ยเราก็ส่งต่อไปโรงพยาบาลที่อยู่ต่างจังหวัดให้ช่วยตามอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีเครือข่าย
ให้ช่วยตามอีกทีหนึ่ง อืม อืม
ซึ่งเนี้ยเราได้สร้างเรื่องเครือข่ายนี้เกิดขึ้นนะครับสำหรับกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์เนี่ยอันนี้อยู่ในนามของมูลนิธิคุณแม่คุณภาพ
ครับ อือฮึ
ซึ่งกองทุนนี้เริ่มเกิดขึ้นเมื่อปี 2544 นั้นก็ผมกับทางเพื่อนผมเนี่ยก็ตั้งกองทุนนี้ขึ้นมา
ครับ อืม
ซึ่งเราทำงานให้กับมูลนิธิคุณแม่คุณภาพ
อือฮึ
ประมาณสักปี 2544 จบจนกระทั่งปี 2547 เนี่ยเราก็ได้ขอประทานอนุญาตนะฮะ จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินาบ้านเนี่ยให้ท่านเป็นองค์อุปถัมภ์
อือฮึ
ซึ่งเราก็ได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านก็รับเป็นองค์อุปถัมภ์ของกองทุนนี้
ครับ อืม อือฮึ
ตั้งแต่ปี 2547 ซึ่งนับว่าเป็นพระกรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างยิ่ง
ครับ
จากนั้นแล้วเนี่ยความช่วยเหลือของกองทุนนี้ไม่ใช่เฉพาะที่รามาธิบดีทั้งประเทศ
อืม ครับ
เราก็ให้เงินเนี่ยไปกับโรงพยาบาลต่างๆ อย่างที่ผมบอกมาแล้วเติมแรกเนี่ยประมาณ 20 กว่าโรงพยาบาล
อือฮึ
หลังจากนั้นมาก็กลายขยายกลายเป็น 30 โรงพยาบาล
อืม
ซึ่งเงินต่างๆ เหล่านี้ให้ไปทำไม
อืม
อย่างที่บอกว่าให้ไปเพราะว่าเงินโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยให้เงินจำนวนนี้เนี่ยเพื่อที่จะ ไปให้เป็นค่าเดินทาง
อืม
ให้เขาได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องเหมือนอย่างที่โรงพยาบาลรามาธิบดีทำเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีเงินค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่เนี่ยพ่อแม่จะได้มาการรักษาหรือบางอย่างยาบางตัวเนี่ยที่
อืม ครับ อืม
30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยไม่ครอบคลุมเนี่ย
ครับ
เงินนี้ก็จะไปช่วยได้
อืม
หรือแม้กระทั่งในสมัยก่อนเนี่ยการปลูกถ่ายกระดูกเนี่ย
อืม
30 บาท ไม่ครอบคลุม
อืมอืม
ซึ่งค่าใช้จ่ายในการปลูกถ่ายในแต่ละรายเนี่ย1 ล้านบาท
อือฮึ
จะหาเงินที่ไหนเพราะเงินกองทุนนี้ก็ช่วย
อืม อืม
ในเรื่องการที่จะ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับใช้ในการเรื่องการปลูกถ่ายกระดูกอีกเช่นเดียวกันครับ
อืม อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเงินจำนวนนี้เนี่ย
อืม
เราไม่ได้ใช้เฉพาะแต่ในกรุงเทพนะเรากระจายไปที่ต่างจังหวัด
อืม อืมอืม
นะครับ แล้วก็เพื่อให้คนไข้ได้ติดตามการรักษา
อือฮึ
สำหรับเรื่องเทคโนโลยีที่บางอย่างที่ไม่สามารถ รัฐบาลไม่สามารถจัดการได้เงินจำนวนนี้ก็มีส่วนช่วยได้เช่นเดียวกันเช่นการปลูกถ่ายกระดูกหรือยาบางชนิดอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับผม
อืม อืมอืมๆการบริหารกองทุนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพไหมครับคือยัง
ครับ ก็ไม่ค่อยเหลือเฟือแล้ว
มีเงินเหลือเฟือที่ว่า
<laughs> คือเราหาได้มาก็ให้หมดทุกปี
ครับ
คือไม่มีเงินเก็บ
อืม
ปีนึงแล้วก็จ่ายไปหมดในแต่ละที่ไปนะครับ
อืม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 กิจกรรมอย่างอื่นนอกจากที่ไปช่วยเสริมในการรักษาอะครับผมอย่างเช่นพวกการให้ความรู้หรือว่าอะไรมีกิจกรรมอะไรบ้างครับของกองทุนหรือโครงการ
นะครับ ครับคือ ก็มีนะเช่นเราก็จะทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องให้ความรู้กับประชาชนก็อย่างเงี้ยที่ผมมาออก
อืม ครับ
ต่างๆทั่วไปนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ ในแต่ก่อนเนี่ยเราก็มีเรื่องการประชุมสัมมนาวิชาการเรื่องมะเร็งในเด็กนี้เป็นต้นเพื่อให้ความรู้กับเกี่ยวกับไอ้เรื่องนี้เกี่ยวกับแพทย์ที่ดูแล
อืม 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 อืมอืม
เป็นต้นนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็พยายามจะทำอยู่เสมอนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีแล้วก็คุณวารินก็ทำให้จุดประกายว่าเราน่าจะทำอะไรเยอะกว่านี้ถ้าหนึ่งเรามีกำลังคนพอนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้กองทุนนี้เกิดขึ้นในเรื่องของกำลังคนหรือช่วยกันอะไรเป็นต้นนะครับ
อืม อืม อืมครับ อืม อืม ครับในส่วนของมะเร็งในเด็กนี่ยังมีอะไรอีกบ้างครับที่บ้านเรายังสามารถหรือว่ายังต้องการที่จะพัฒนาต่อไปอีกครับทั้งในแง่การรักษาก็ดีหรือว่าในแง่ของตัวยาก็ดีหรือว่าความ ช่วยเหลือหรือความร่วมมือจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ครับคือ
ที่หมออยากเห็น
ที่อยากเห็นก็คือเรื่องของเครือข่าย
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีว่าทางหมอมะเร็งในเด็กเนี่ย33
อืม
สถาบันนี้ที่ตอนนี้มีเราก็มีเครือข่ายถึงกันและกันนะครับ
อือฮึ
แต่สิ่งที่กองทุนมะเร็งในเด็กเนี่ยที่อยากจะขอความช่วยเหลือก็คือว่าก็อย่างที่บอกแล้วเนี่ยถึงมันจะได้เงินมาแต่มันก็ไม่พอ
อือฮึ
นะครับแต่เราก็อยากจะได้ในเรื่องการที่เราจะช่วยเหลือให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย
อืม อืม
ได้ในการติดตามการรักษาได้อย่าง
อืม
ดีทีเดียวนะครับและกระทั่งยาบางตัวเนี่ยซึ่งมันไม่ครอบคลุมไอ้เงินกองทุนนี้ก็ไปได้ช่วยเหลือได้นะครับ
อืม อืม
และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือไอ้เรื่องการปลูกถ่ายกระดูกไอ้เงินก้อนนี้เนี่ยก็ช่วยในเรื่องการที่จะในการตรวจเนื้อเยื่อนะครับซึ่งบางที่เนี่ยถึงแม้ว่า
อืม
จะ มีเงินในเรื่องการปลูกถ่ายโดยที่สนับสนุนจากบางโรงพยาบาลเนี่ยแต่เรื่องการตรวจเนื้อเยื่อเนี่ยบางทีมันค่าใช้จ่ายเป็นหลายหมื่นบาทเงินกองทุนนี้ก็ไปช่วยได้เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราช่วยได้เราช่วยหมดทุกอย่าง
อืม อืม
นะครับที่จะขอมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งบางทีเนี่ยตามโรงพยาบาลต่างๆ30
อืม
กว่าสถาบันก็ขอมาแล้วก็ช่วยเขาไปเช่นเดียวกันครับ
อืมอืมอืมครับแล้วก็ ยังอยากเห็น การลุกขึ้นมาดูแลตัวเองยังไงบ้างไหมครับสำหรับผู้ป่วยอะฮะ
สำหรับผู้ป่วยมะเร็งในเด็กใช่ไหม
สำหรับผู้ป่วยมะเร็งในเด็กเนี่ยฮะ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญก็คือว่า
อยากจะฝากอะไรไว้กับทางคนที่เกี่ยวข้องอะฮะระหว่างที่มีการรักษา
ครับ คืออันที่สำ
นอกจากจะรอความช่วยเหลือจากโครงการแล้วเนี่ยฮะ
ครับ คือกำลังใจ
ช่วยเหลือตัวเองยังไงได้บ้าง
นะครับคือผมอยากจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนว่าครั้งหนึ่งเนี่ย ถึงแม้ว่าลูกจะเป็นมะเร็งเป็นข่าวที่ร้ายที่สุดในชีวิต แต่อย่าลืมว่ามันยังมีหนทางการรักษานะครับถ้าปฏิบัติตัวได้อย่างดีและต่อเนื่อง
อือฮึ อืม
และที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย ที่ผมอยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนที่มีลูกเป็นมะเร็งเนี่ยมีอะไรเนี่ยให้ถามแพทย์ผู้ทำการรักษา
อืม
นะเพราะว่า คนไทยเนี่ยมักจะกลัวหมอและมักจะอายหมอ
อืม อืม
แล้วก็ไม่กล้าถาม
อืม
สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ก็คือว่ามีคำถามให้ถามหมอได้เลย
อืม
ซึ่งอันนี้อยากจะให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับแพทย์
อืม
นะครับผมเชื่อว่าแพทย์กับคนไข้ถ้าสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยทุกอย่างจะทำได้หมดทุกอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่ว่า ทุกอย่างยังมีหวัง
อืม
นะครับขอให้ติดตามการรักษา
อืม
มีอะไรให้ถามกับแพทย์
อืม
และให้เข้าใจว่า เนี่ยการรักษาถามไปเถอะแพทย์เนี่ยยินดีที่จะตอบอยู่แล้วอันนี้คือสิ่งที่อยาก
ครับ นะครับแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเลยนะครับเพราะว่าดูแลเด็กเนี่ยนะฮะยังก็เป็นพ่อแม่ที่สองไปแล้วนะฮะในความรู้สึก
จะบอก ใช่ ครับ ครับ ครับ
ขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะครับผมขอบพระคุณครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรเดชหงส์อิงนะครับหัวหน้าโครงการมะเร็งในเด็กจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลและยังเป็นเลขาธิการกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้หมดเวลาของช่วงสนทนาในรายการนี่แผ่นดินแต่เพียงเท่านี้นะครับเรายังมีอีก2ช่วงที่น่าสนใจครบเครื่องเรื่องสุขภาพและสายใยความหวังนะครับก่อนจากกันไปต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับสมาคมผู้วิจัยและผลิตเภสัชภัณฑ์พรีมานวัตกรรมยาเพื่อสุขภาพที่ดีกว่าและกลับมาพบกับผมวารินได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับกับช่วงสนทนาในรายการนี่แผ่นดินสวัสดีครับ